สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ สโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับวันนี้อยู่กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการที่จะเป็นช่องทางสำคัญนะครับในการปลูกจิตสำนึกแล้วก็กระตุ้นนะครับการรับรู้ของพี่น้องประชาชนคนไทยครับในการที่จะมาร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านกับปัญหาการคอร์รัปชันและการทุจริตทุกรูปแบบครับซึ่งในช่วงของสุจริตจับประเด็นในวันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในประเด็นนี้กันครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีครับช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมนะครับไปติดตามกับเรื่องราวดีๆจากทางปปช.ในช่วงของสุจริตติดตามครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
ขอรับฉัน รับไม่ได้
ของใช้เยอะแยะนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
สวัสดีครับท่านขุนพอดีแม่ให้มารับเบี้ยค่าอาหารรับรองแขกจากท่านขุนนะครับ
มาดีเลยข้าเตรียมเบี้ยไว้ให้แล้วแหละ นี่ข้าเพิ่มมาอีกเท่าตัวจากที่ตกลงกันเอาไว้จัดอาหารให้เต็มที่เลยนะ จะให้อยุธยาเสียหน้ามิได้
ได้สิครับท่านขุนแค่นี้สบายมาก
ดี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 
ขอหักสัก 50% ไปซื้อมาในมังกรนะแม่จ๋า <laughs> ยังไงแม่ไง
รู้นะว่าคิดอะไรคิดจะอุบอิบเงินแม่ใช่ไหมเจ้าแจ็คแม่ได้ยินหมดแล้วหัดโกงตั้งแต่เด็กเลยนะเรา
รู้ได้ไงเนี่ย
คิดโกงแม่ตัวเองแบบนี้ก็นับว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ของผู้อื่นนะครับแล้วการจะเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ส่วนตนก็เป็นเรื่องไม่ควรทำอย่างยิ่งจะสร้างนิสัยคอร์รัปชันในอนาคตควรเลิกซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ขอโทษครับ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับช่วงของสุจริตติดตามในวันนี้นะครับเรื่องราวดีๆครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาจับประเด็นกันนะครับกับเรื่องของบทบาทภารกิจของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับในส่วนของการจัดการการศึกษาให้กับเด็กๆเยาวชนในสังกัดโรงเรียนนะครับที่สังกัดอยู่กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับเรื่องของการให้การศึกษาแล้วไปพร้อมกับการปลูกจิตสำนึกนะครับให้เด็กๆเหล่านี้ มีการต่อต้านครับกับปัญหาการทุจริตแล้วก็การคอร์รัปชันทุกรูปแบบเพื่อที่จะหวังนะครับให้การพัฒนาของประเทศไทยเรานั้นมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้ความโปร่งใสช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่า
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
ออกไป
ออกไปเลยออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับเราคงจะต้องมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพลเมืองนะครับซึ่งหนึ่งในความสำคัญของการสร้างพลเมืองนั้นก็คือการให้วิชาความรู้กับเยาวชนครับวันนี้ครับทางรายการก็ยังได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับท่านจรินทร์ จักกะพากนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกันอีกหนึ่งบทบาทสำคัญครับกับการดำเนินโครงการโตไปไม่โกงในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรและมีการผลักดันมีการปลุกจิตสำนึกของเยาวชนไทยวันนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ บทบาทภารกิจนะครับท่านส่วนหนึ่งเรื่องของการสร้างคนหรือว่าการให้วิชาความรู้ตรงนี้สำคัญมากครับท่านกับบทบาทภารกิจของกรมเนี่ยเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับ คือในเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เรารับนโยบายจากรัฐบาลมา
ครับ
นะครับในเรื่องสร้างจิตสำนึกคือหลักสูตรในโตไปไม่โกงเนี่ยซึ่งทางปปช.ก็เป็นแรงผลักดันส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งไปอย่างกระทรวงศึกษา
ครับ
เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเด็ก ในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเรามีอยู่ประมาณ
ครับ
1,500 โรง เด็กนักเรียนในสังกัดก็ประมาณ 700,000 คนเนี่ย เราก็รับนโยบายตรงนั้นมา
ครับ
อย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าตามที่นโยบายรัฐบาลบอกคือว่าอย่างน้อยในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้ มี หลักสูตรพูดถึงเรื่องโตไปไม่โกงเนี่ย
ครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ถ้าทั้งหลักสูตรเลยก็ประมาณ40 ชั่วโมง แต่สิ่งที่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นจริงเนี่ย เราก็ทำโครงการก็คือว่าเราเอาศึกษานิเทศที่อยู่ในสังกัด
ครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เอาศึกษานิเทศที่จะต้องคนที่จะไปนิเทศตามโรงเรียนต่างๆรวมทั้งครูที่ทำหน้าที่ในการสอน เนี่ยมาอบรมเบื้องต้นซะก่อน
ครับ
เพื่อที่จะให้ กลุ่มครูเหล่านี้เนี่ย ได้ไปแตกแขนงในการที่จะไป ลงไปเสริมเกี่ยวกับวิชาต่างๆเหล่านี้กับครูผู้สอนใน 1,500 กว่าโรงเรียน
ครับ
นะฮะเพื่อที่เขาจะได้มี concept หรือแนวความคิดในเรื่องโตไปไม่โกงเนี่ยในแนวทางเดียวกัน แล้วครูต่างๆเหล่านั้นนะก็จะไปขยายในโรงเรียนต่อไป
ครับ
ซึ่งสิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมได้เคยกลับเรียนไป ตอนก่อนเนี่ยคือว่าการสร้างวินัยให้กับเด็กนักเรียน โตไปไม่โกงเนี่ยมันคงจะทำแบบว่าโตไปไม่โกงพูดกันอยู่อย่างนี้คงไม่ได้มันต้องปลูกฝังเรื่องสปิริต
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬา เรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างเด็กเพราะเด็กจะได้เรียนรู้ว่าในสังคมที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขาต้องอยู่กับคนหลายๆคนซึ่ง
ครับ
มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน มีความชอบความไม่ชอบที่ไม่เหมือนกันแต่เมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ด้วยกันได้
ครับ
และเขาจะไม่เห็นแก่ตัวเพราะความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นปัจจัยเบื้องต้นในการที่เขาจะต้องแข่งคนอื่นมีมากกว่าคนอื่นโดยที่วิธีการเนี่ยทำให้เขาคิดเตลิดเปิดเปิงไปเลยว่า วิธีการอะไรก็ได้ขอให้ได้มา
ครับ
มันก็กลายเป็นต้นเหตุของการทุจริต อย่างเมื่อ หลายวันก่อนเนี่ยผมเคยฟังรายการทางวิทยุนะ เขาบอกว่าคุณครูคนหนึ่งเนี่ยในการสอบเนี่ยจับเด็ก โกงข้อสอบได้ก็คือเอาอาจจะโกงทุจริตในการทำข้อสอบเนี่ยแล้วเด็กคนนั้นเป็นเด็กที่เรียนดี
ครับ
เนี่ยมันทำให้เห็น ในสังคมที่ได้เลยว่าขนาดนี้เนี่ยมันเริ่มแย่แล้ว
ครับ
ขนาดคนที่เรียนเก่งอยู่แล้วเนี่ยยังพยายามไต่ตัวเองให้มีคะแนนมากกว่าคนอื่นอีกอ่ะ
มากที่สุดของที่สุดครับ
เนี่ยแล้วก็มาทุจริตในห้องสอบถ้าเขาไม่ทุจริตเขาก็คะแนนก็เกือบท็อปอยู่แล้ว
ครับ
มันทำให้เห็นได้เลยว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแสดงว่าเด็กเนี่ยขาดภูมิคุ้มกันแล้ว
ครับ
ภูมิคุ้มกันก็คือว่า มันต้องเริ่มตั้งแต่ครอบครัวอย่าให้เด็กมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเก่ง แล้วอยู่คนเดียวได้ แต่ต้องให้มีความรู้สึกว่าถ้าเขามีมากเขาจะต้องแบ่งปัน
ครับ
แบ่งปันให้คนอื่น
ณจุดนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของความคิดนะครับผมขอตีประเด็นอย่างนี้ครับว่าคุณผู้ชมครับความคิดนะครับสามารถทำให้เรานั้นก้าวสู่จุดความสำเร็จได้หรือว่าความล้มเหลวได้นะครับอยู่ที่ว่าความคิดนั้นจะแปรเปลี่ยนออกมาเป็นพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าความสำคัญที่สุดครับกับการที่ ให้กับเยาวชนต่างๆเหล่านี้หรือว่าประชาชนนะครับเข้าใจกับความหมายของคำว่าโกงโกงแล้วไม่ดีโกงแล้วส่งผลกระทบอย่างไรต่อสังคมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับซึ่ง
ใช่ ใช่ สำคัญมาก
ตรงนี้เองแหละครับเราจะทำอย่างไรให้เด็กๆให้กับเยาวชนนะครับในโครงการเนี่ยหรือว่าในโรงเรียนที่สังกัดอยู่ของกรมเราเนี่ยนะครับเข้าใจแล้วก็ตระหนักดีแล้วฝังเข้าไปในจิตใจครับว่าโกงมันไม่ดีนะครับตรงนี้ท่านให้ความสำคัญอย่างไรครับ
คือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีตัวอย่าง คุณครูที่สอนเนี่ย
ครับ
จะต้องใช้ตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างสมมติว่า เล่านิทานก็ได้
ครับ
เอาภาษิตที่คนโบราณโบราณ ได้คิดเอาไว้นะฮะ แล้วก็นิทานชาดกอะไรมั่งที่สอนเกี่ยวเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมาเล่าให้เด็กฟังก็ได้ในขณะเดียวกันถ้าเห็นว่า เด็กคนไหนทำได้ดีเนี่ย
ครับ
ก็ยกย่องชมเชย แต่ยกย่องชมเชยอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะไม่ใช่โอ้โหชูจะทนเลิศเลออะไรเลยไม่ได้แต่ต้องมีขอบเขต
ครับ ลอย <laughs> ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นตัวอย่างในการที่จะเผยแพร่แนวความคิดดีๆแล้วก็มาบันทึกมาจดบันทึกหรือมาเชิดชูเขาให้คนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำบ้าง
ครับ
แค่เก็บกระดาษเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แค่เดินเดินไปเห็นเศษกระดาษอยู่ริมทางเนี่ย ทุกคนมีสำนึกที่จะเก็บแล้วก็ไปทิ้งเนี่ย
ครับ
ผมว่าก็เป็นการเสริมก็เป็นการสร้างที่เบื้องต้นแล้วว่าเขาอย่างน้อยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ครับ
เขาไม่ได้เอาเปรียบสังคมแต่เขาพยายามทำให้สังคมที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเขาละเลยนะไม่สนใจเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นอัตตาก็คือความเห็นแก่ตัวแล้ว ตรงเนี้ยผมคิดว่ามัน
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างเรามองว่าเป็นไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องเล็กๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างวินัยเหมือนแต่ก่อนเราเด็กๆเนี่ย เราเห็นหนังสือเนี่ยเราเดินข้ามไม่ได้นะ
ครับใช่ครับ
เราต้องเดินอ้อม
ครับ
แต่เด็กสมัยนี้ไม่นะ ใช่ไหมฮะตรงนั้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครูจะสอนเลยว่าก็คือครูบาอาจารย์ของเรา ต้องเคารพนบนอบ
ต้องเคารพน้ำนอกครับ
ถูกไหมฮะแต่เด็กสมัยเนี่ยไม่นี่แล้วเพราะฉะนั้นความละเอียดอ่อนกับความหยาบกระด้างเนี่ย มันมีเส้นแบ่งอยู่นิดเดียว
ครับ
แต่ถ้าทุกคนมีความละเอียดอ่อน มันก็จะมีความรู้สึกว่าต้องคิดให้เพิ่มมากขึ้นนะต้องมองเห็นคนอื่นมากขึ้น และมีครูบาอาจารย์
ครับ
จะเกิดเฉพาะตัวเองเนี่ยจะเก่งเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ นะครับ
นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางเราทีเรามองข้าม ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ผู้ปกครองเนี่ยต้องให้ความใส่ใจ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนอย่างเดียวพอหลุดจากบ้านแล้วเนี่ยไปถึงโรงเรียนแล้วบอกเป็นหน้าที่ครูนะไม่ใช่ พ่อแม่ก็ต้องมีเวลาให้กับลูกมากเพราะขณะนี้เนี่ยถ้าเราดูในสังคมไทยเด็กจะติดเกมมาก
ครับ
แล้วเกมที่เกิดขึ้นที่เล่นๆเนี่ยถ้าเด็กมีวิจารณญาณหรือมีคุณ ภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาก็จะสามารถดูแลตัวเขาเองได้
ครับ
แต่ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยการเล่นเกมนี่คือการเอาชนะ
ครับ
แล้วจะไม่ยอมแพ้พอไม่ยอมแพ้เนี่ยก็จะหมกมุ่นแล้วกลายเป็นว่าไม่ได้ต้องชนะต้องชนะต้องชนะ
ครับแล้วอาจจะไขว้เขวหลงประเด็นนะครับ
หลงประเด็นเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องให้เวลาในการพูดคุยกับลูก
ครับ
หรือแบ่งเวลาให้ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยโอ้ยโดยเลี้ยงง่ายพอเจออยู่หน้าคอมพิวเตอร์อยู่หน้าเกมก็นิ่งแล้ว
ครับปล่อยไปนะครับ
ไม่ได้
แต่ว่าความจริงต้องมองถึงอนาคตด้วยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอาจจะสร้างนิสัยนะครับเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กนั้นเขาได้คิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในทุกวันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแท้ที่จริงแล้วนะครับเรื่องของการที่จะส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆนั้นจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับกับโครงการโตไปไม่โกงถือได้ว่าเป็นความท้าทายครับของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับว่าหลักสูตรการเรียนการสอนครับในโครงการโตไปไม่โกงมีอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ไม่ได้
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้ VIP ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เฮ้ย
เป็นไร
สกปรก
จะขายไหมเนี่ยฮะ ของเนี่ยจะขายไหม
ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
ออกไป
ออกไปเลย ออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเรายังคงอยู่กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกันอยู่นะครับซึ่งความสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐนะครับแล้วก็ความร่วมมือกับทางปปช.ครับเรื่องของการสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยกับการจัดวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยครับสอดแทรกให้กับเด็กๆเนี่ย
ครับ
ได้มีการเรียนนะครับควบคู่ไปกับการเรียนการสอนในวิชาอื่นๆเนี่ยอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ คือในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศในโรงเรียนของสังกัดเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะมีกิจกรรมเสริมเนี่ยมากมาย นอกจากเรื่องของการที่จะต้องเรียนหลักสูตรตรงเนี่ยสัปดาห์ละ1ชั่วโมงเนี่ยนะ
ครับ
ครบหลักสูตรนี่ก็40ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีสร้างกิจกรรมอย่างเช่นเรื่องของ การไปเรียนลูกเสือ
ครับ
หรือมีชมรมที่เกิดขึ้นในแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอานวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นที่สนใจของเด็กอย่างเช่นโครงการหุ่นยนต์อย่างเงี้ยก็มีหลายโรงเรียนที่เขาเอาตรงนี้ขึ้นมาแล้วเด็กเนี่ยได้มีการพัฒนาตนเอง
ครับ
แล้วหุ่นยนต์มันไม่ได้เล่นคนเดียวนะมันต้องเล่นหลายคนนะ
ครับ
มันเป็นทีมพอทีมเขาก็คิดเขาคิดขึ้นมาในขณะเดียวกันเรื่องของการแสดงออกเรื่องการร้องรำทำเพลง
ครับ
ขับร้องหรือการจินตลีลาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เด็กเนี่ยเขาก็ต้องฝึกรวมหมู่กันเขาไม่ได้ทำคนเดียว หรือการเล่นกีฬา อย่างกระทรวงศึกษาบอกว่านโยบายกระทรวงศึกษาคือลดเวลาเรียน
ครับ
เสริมเวลารู้อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราพยายามเสริมหลักสูตรเสริมต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาร่วมกับคนอื่น
ครับ
ไม่ใช่พัฒนาเดี่ยวๆนะพัฒนาร่วมกับคนอื่นไปพร้อมๆกัน
ครับ
ซึ่งการมีชีวิตรวมหมู่หรือทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการพัฒนา EQ ของเด็ก ให้บอกว่าให้คุณนอกจากคุณเป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงคนอื่นเขาด้วย
สังคมครับ
คุณจะไปคนเดียวไม่ได้
ครับ
และในขณะเดียวกันถ้าคุณมีมากกว่าคุณต้องรู้จักแชร์หรือแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง ไม่ใช่คุณจะเอาแต่ฝ่ายเดียว
ครับ
ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมันได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องแชร์กับสังคมบ้างนะเพื่อให้เขามีเพื่อนไง
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่แชร์เนี่ยเขาจะโดดเดี่ยวเลยแล้วเขาจะไปคนเดียวแต่การทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องแชร์เขาต้องแคร์คนอื่นบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาเอาแต่ใจตัวเองแล้วมันก็ทำกิจกรรมเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเขามีความสนุกอยู่กับสิ่งที่เราปลูกฝังให้เขาเนี่ย
ครับ
มันก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเมื่อเขาโตเขามีกลุ่มเพื่อน เขาทำอะไรเขาก็ต้องนึกถึงคนอื่นอย่างน้อยคิดถึงเพื่อนเขา
ครับ
นะฮะแล้วถ้าเราปลูกจิตสำนึกที่ดีๆเนี่ยและตัวอย่างที่ดีๆให้เห็นเนี่ยเขาก็จะเตือนกันเอง
ครับ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องช่วยกัน นะครับ
ท่านครับกับการขับเคลื่อนโครงการโตไปไม่โกงนะครับกับทางปปชนะครับท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการส่งเสริมองค์ความรู้นะครับที่เด็กๆเองอาจจะบอกว่ามีวิชาความรู้วิชาการละเก่งละนะครับแต่ว่าจะทำอย่างไรครับให้เด็กๆนั้นเขาได้มีการนำวิชาความรู้ต่างๆนี้เข้าไปอยู่ในพื้นฐานจิตใจของเขาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมต่างๆกับสังคมเนี่ยตรงนี้ท่านให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนโครงการในระดับของกรมอย่างไรครับ
นะ ครับ ครับ ใช่ ครับ คือตรงนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญเบื้องต้นเลย
ครับ
เป็นสำคัญลำดับหนึ่งต้นๆเลยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยข้าราชการของเราเนี่ยเราก็ต้องดูแลด้วยไม่ใช่ว่ามัวไปทำกับคนอื่นเขานะ
ครับ
ว่าเอ้ยต้องคุณต้องโปร่งใสคุณโปร่งไม่ได้เราเองก็ต้องโปร่งใสทุกขั้นตอน
ครับ
ทำอะไรต้องเคลียร์
ครับ
นะครับตรวจสอบได้และที่สำคัญคือว่าต้องให้คนอื่นเข้ามาตรวจสอบเรา นะครับมีช่องทางให้ตรวจสอบ แล้วมันก็จะทำให้สิ่งที่เราให้ไปปลูกฝังเด็กๆเนี่ยมันทำแบบ มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ทำบ่อยคนอื่นทำแต่ตัวเองเนี่ยไม่สนใจ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องทั้งไหนนี้เนี่ยก็มีความสำคัญ
ครับ
สำคัญอย่างมากด้วย
ครับเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างนะครับท่านที่เราเองอาจจะสอนเด็กๆนะครับสอนเด็กๆบอกว่าอย่าเห็นผลประโยชน์แค่ส่วนตนตัวเองเก่งอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าให้มองดูสังคมรอบข้างด้วยให้มองดูว่ายังมีเพื่อนอยู่ยังมีความคิดเห็นของคนอื่นๆอีกมากมายครับแต่ถ้าเกิดว่าสะท้อนกลับมากับการทำงานแบบบูรณาการนะครับของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเราได้มีการที่จะทำให้เด็กๆนั้นเขาได้เห็นภาพของความร่วมมือเนี่ยกับหน่วยงานอื่นๆด้วยอย่างไรครับ
นะครับ ใช่ ใช่ ยังมีเพื่อนอีกเยอะ ใช่ ฮะฮะ คืออย่างที่เราทำโครงการอย่างเช่นเราจัดมหกรรมการศึกษาเนี่ยของท้องถิ่นเนี่ย
ครับ ครับ
เราจัดเป็นประจำทุกปีเนี่ยแล้วเราก็เอาผลงานดีๆของเด็กๆเนี่ยได้มาแสดงออก แล้วในทั่วประเทศเรามาหมดเลยนะฮะทั่วประเทศเด็กก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าเอ้ยของเขามีอย่างนี้นะแต่อีกที่หนึ่งเขามีอีกแบบหนึ่ง
ครับ ก็มีแบบนี้ครับ
แล้วเด็กจะเรียนรู้กันอยู่ที่ช่วงนั้นเนี่ย 3-4 วันเนี่ย ในขณะเดียวกันนอกจากเด็กได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยครูก็สามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ด้วย
ครับ
ผู้ปกครองที่มาเชียร์ลูกของตัวเองนี่นะหรือมาดูนวัตกรรมหรือการแสดงของลูกตัวเองหรือมาแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็เกิดการเรียนรู้เช่นเดียวกัน เมื่อมันเห็นสิ่งที่ดีๆ
ครับ
มันก็ต้องเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยไปปรับใช้ถูกไหมฮะเพราะในมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นเนี่ยเราจะรวบรวมสิ่งที่ดีๆซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถของเด็กๆในสังกัดของเราเนี่ยแล้วมาแสดงผลงานกันได้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขัดเกลา เขาให้อยู่ในความดีๆที่เขาได้ประสบเห็น
ครับ
แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับความสำคัญผลที่เรามีการวางเป้าหมายกันเอาไว้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่เด็กๆนั้นเขาจะไม่โกงแต่ว่าการที่จะทำให้เด็กๆไม่โกงได้นะครับไม่ใช่เพราะว่าเกรงกลัวต่อเรื่องของกฎหมายต่างๆหรือว่ากฎระเบียบต่างๆของสังคมนะครับในการควบคุมเรื่องนี้แต่เขาต้องไม่โกงด้วยจิตใจของเขาเองจากการที่ได้รับการปลูกฝังครับถ้าณปัจจุบันนี้เองครับท่านกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้อยากให้ท่านสะท้อนมาสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ ฮะ
กับสถานการณ์ปัจจุบันกับเด็กๆนี่ครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าเรามีโครงการลักษณะอย่างนี้ที่ต่อเนื่องเนี่ยนะแล้วก็ได้รับความร่วมมือมาโดยอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
เราก็พยายามสร้างบรรยากาศที่ดีๆให้เขา
ครับ
นะครับแล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสได้ศึกษาสิ่งที่ดีๆ ในขณะเดียวกันถ้าเราเตือนใจเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลาต้องทำให้สิ่งที่เราพูดกับลูกเนี่ยหรือพูดกับนักเรียนเนี่ย
ครับ
ให้เขาเห็นว่าเราก็เป็นแบบนั้นด้วยนะ เด็กเขาจะได้มีตัวอย่างที่ดีแต่ถ้าเราละเลยเราเอาแต่พูดเปล่าเปล่าแต่เราไม่ได้ทำตัวเองหรือมีสำนึกในตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์กลับจะเป็นเหล็กไปทิ่มแทงเขาด้วยเขาบอกว่าครูยังเป็นอย่างนี้เลยผู้ปกครองยังเป็นอย่างนี้เลย
ครับ ครับ ครับแล้วพฤติกรรม ครับ ครับ พฤติกรรมของเด็กๆนะครับสะท้อนกลับมาให้เราเห็นถึงความสำเร็จต่อการขับเคลื่อนโครงการอย่างไรครับ
คือ อย่างหลายเรื่องนี่เราเห็นเนี่ยอย่าง
ครับ
ที่เราเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยก็คือเรื่องมหกรรมการศึกษาเนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆเนี่ย
ครับ
นะครับได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆได้เห็นความกระตือรือร้น ในการที่จะเขาคิด แล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาในการลักษณะของการรวมกลุ่มอย่างวาดเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แข่งวาดเขียนคนเดียวนะเขามีเป็นทีม3คนเหมือนกัน
ครับ
ว่า3คนเนี่ยจะวาดกันยังไงจะแบ่งหน้าที่กันยังไงหรือหุ่นยนต์ที่ผมไปดูเนี่ยนะเขาก็เป็นกลุ่มเขาเลยเอาคนนี้เซตโปรแกรมนะ
ครับ ครับ
คนนี้ไปดูเครื่องไอ้คนนั้นเขาแบ่งหน้าที่กันเด็กตัวนิดเดียวป.4 ป.5 เนี่ยเขาก็ทำกันได้
ครับ
ยิ่งมัธยมเนี่ยเขายิ่งกัน รวมหัวกันดีใหญ่นะครับแต่เด็กๆเนี่ยเราพัฒนา อย่างเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างเช่นอย่างกิจกรรมเนี่ยมหกรรมการศึกษาเนี่ย ถ้าสามารถเราก็พยายามจัดให้ได้ทุกปีในขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามเสริมไปทุกภาค
ครับ
ให้เขารวมกลุ่มกันแล้วก็จัดกันแล้วก็แชร์ซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เด็กได้มีโอกาสได้เห็นสิ่งที่ดี ครูก็ได้มีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน
ครับ
ผู้ปกครองก็จะมีความรู้สึกว่าโรงเรียนที่ให้ลูกเขาไปเรียนเนี่ย มันพึ่งได้
คุณผู้ชมครับชัดเจนนะครับกับประเด็นของการขับเคลื่อนโครงการโตไปไม่โกงนะครับที่ทางด้านของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนั้นได้มีความส่วนร่วมนะครับความร่วมมือกับทางปปช.ครับแล้วก็ได้มีการขับเคลื่อนขึ้นมาในการจะปลูกจิตสำนึกให้วิชาความรู้กับเด็กๆเยาวชนในส่วนของโรงเรียนนะครับที่ทางกรมนั้นได้มีการดูแลกันอยู่นะครับวันนี้ครับต้องขอกราบขอบคุณครับทางด้านของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับท่านจรินทร์นะครับ จักกะพากอย่างสูงนะครับที่
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ได้ให้เกียรตินะครับมาพูดคุยกับการดำเนินโครงการนี้ครับ
ครับ
วันนี้รายการเรานะครับเวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลข่าวสารต่างๆครับในเรื่องของการทุจริตนะครับความไม่โปร่งใสหรือข้อมูลอะไรที่อยากจะแจ้งไปยังปปช.นะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลไปได้อย่างที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแต่ว่าในช่วงท้ายนะครับยังมีข้อคิดดีๆฝากปิดท้ายรายการครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่องดี
สำนักงานปปช.ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดโครงการอบรมเพิ่มศักยภาพพระวิทยากรสอนศีลธรรมร่วมป้องกันการทุจริตเมื่อวันที่ 19-20 สิงหาคม 2558 ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในงานนี้มีนายชัยรัตน์คณิตบุตร รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.กล่าวเปิดงาน พร้อมปาฐกถาเรื่อง ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศาสนา กับการพัฒนาหนทาง สู่การป้องกันการทุจริตที่ยั่งยืน สำหรับกิจกรรมภายในงาน มีการอบรมหลักสูตรการป้องกันการทุจริตตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยพระมหาบุญอินทปัญโย รองศาสตราจารย์ รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์โกนิตศรีทอง รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และนายพาดภาศรัทธา ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการสำนักงานปปช.ทั้งนี้จะมีการนำเสนอสื่อประชาสัมพันธ์ กรณีศึกษาการทุจริต และตอบข้อซักถามโดย นายชาตรีทองสาริ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.อีกทั้งยังมีกรณีศึกษา พระวิทยากรที่ประสบความสำเร็จในการอบรมและใช้สื่อประกอบการสอนศีลธรรม โดยพระมหาวชิรวิทย์ วชิระเมธี โรงเรียนพนิชยาการภาษานุสรณ์ จากนั้นจะเป็นการมอบวุฒิบัตรและให้โอวาทโดยพระพรหมบัณฑิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
คือเรียนรู้สิ่งที่มันใช้ได้ในชีวิตรอบตัวก่อน วิชาดูหน้าคน คบคนได้หรือเปล่า วิชาติดต่อราชการ วิชาอย่าโกงนะ ชื่อวิชาพวกนี้ทำไมมันหายไป กลายเป็นความรู้พื้นฐานชีวิต <laughs> สัปดาห์ละ1 ชั่วโมง และไม่มีผลต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัย อย่างผมจบด็อกเตอร์มาเนาะเรียนแคลคูลัสมาสูงมาก ทั้งชีวิตยังไม่ได้ใช้เลย วิชา problem solving หรือการแก้ปัญหานะเป็นวิชาที่น่าจะเรียนตั้งแต่ป.5 ป.6 เราไม่เรียนพวกนี้เลยไงเราเชื่อว่าคณิตศาสตร์คือวิชาแก้ปัญหา <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่คณิตศาสตร์ไม่ใช่คณิตศาสตร์คือคณิตศาสตร์ แต่วิชาแก้ปัญหาชีวิตเนี่ยไม่เรียนนะไม่สอนนะ จิตวิทยานี่ทิ้งหมดเลยอ่ะซึ่งการเรียนการสอนมันต้องเอาชีวิตผสมกับวิชาการ ไม่ใช่วิชาการล้วนๆศิลปะการตั้งคำถามนี่คนไทยไม่มี
วิชาตั้งคำถาม
ไม่มี วิชาตั้งคำถามไม่มี ใช่ไหมมีแต่วิชาจะตอบยังไง นักการศึกษาทุกคนจะมองว่าการศึกษาทุกวันนี้มันล้มเหลว มันไม่เรียนรู้เลย มันเป็น commercial เป็นพาณิชย์อ่ะมันเป็นพาณิชย์มากไป ทุกคนเร่ง แต่ลืมเรื่องหัวใจ ลืมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ผมอยากจะจับผู้ยิ่งใหญ่ทางการศึกษาทั้งหมดนะ มาล้างสมองใหม่อ่ะ คุณกำลังทำอะไร คุณกำลังให้แผ่นดินนี้ต้องการเป็นอะไร เป็นอย่างคนอย่างคุณเหรอ
ล้างสมองหรือฆ่าทิ้งเลยครับ
คงฆ่าเขาไม่ได้
ฝนตกแดดออก